คือการจะสร้างตึกตึกหนึ่งอะสมัยก่อนเราเข้าใจแค่ว่าเราเป็นวิศวกรแล้วเราก็สร้างตึกขึ้นมาได้แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ก่อนที่มันจะไปถึงวิศวกรมันต้องมีสถาปนิกก่อนเราก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่แหละคือต้นทางที่แบบเราสนใจอยากจะทำเงี้ยครับ
สุดท้ายแล้วพอมารู้จริงๆว่าเขาเรียนอะไรกันในคณะนี้จริงๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆคือมันช่วยให้เราไม่ไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งเลยก็ได้เราก็รู้สึกว่าเออค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตัดสินใจเลือกอันนี้แน่ๆคือเป็นสิ่งที่เราเราชอบ ทีนี้พอมันเรียนในคณะสถาปัตย์เราก็รู้สึกว่าเออเราทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับเรียนมันรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างมากกว่าแล้วเราก็ชอบด้วยแม้กระทั่งกิจกรรมคณะทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกละครคณะหรือกิจกรรมรับน้องต่างๆมันจะมีงานที่มันเกี่ยวข้องกับสถาปัตย์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นอาจเราต้องมีการทำฉากมีการประชาสัมพันธ์คือทุกหน้าที่ทุกฝ่ายค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันทำให้เราเรียนรู้แล้วก็มาใช้ชีวิตจริงได้ในทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างอ่ะการทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะทุกขั้นตอนคือไม่ใช่แค่ว่าทำฉากก็คือสถาปัตย์อย่างเดียวมันมีทั้งหลายๆอย่างด้วยมันส่งผลต่ออาชีพในอนาคตหมดเลย
จบมาเนี่ยก็เหมือนเด็กที่จบใหม่ทั่วไปก็คือพยายามสมัครงานหางานผมเข้าออฟฟิศอยู่ประมาณปีหนึ่งครับ
ก็คืออยู่ดีแล้ว ระหว่างที่ทำงานเนาะเหมือนรับเป็นฟรีแลนซ์ไป
เป็นจ็อบมาเงี้ย
สักพักหนึ่งเสร็จละพอเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะฟรีแลนซ์งานมันเริ่มเยอะ
ไปมา
<laughs> เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราควรออกมาทำเต็มตัวดีกว่าไหมเราจะได้ทุ่มเวลาแล้วก็เราเราจะได้มีเวลาทำงานของเราได้เต็มที่ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกว่าอาชีพนี้มันจะต้องเลี้ยงตัวเองได้จะต้องมีเงินเข้ามาเยอะแยะก็คือมีงานอะไรรับหมดทำทำทุกอย่างทำทำทุกอย่าง
เออก็ ผมจำได้นะผมจำได้ตอนนั้นคือมีอะไรก็ทำหมดคือไม่เคยเกี่ยงว่างานไหนงานไหนก็ทำหมดคือเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมแบบมันถึงต้องลำบากขนาดนี้ในในช่วงที่เราออกมาทำช่วงแรกๆค่อยๆทำขึ้นมา
ใช่ ใช่ มันเหมือนเรา เราหว่านเมล็ดไว้อะค่ะเหมือนเราเริ่มเก็บเกี่ยวผลงานไว้ตอนแรกๆแล้วพอมันมาสร้างเสร็จพอดีเราก็เริ่มได้ผลงานทีนี้คนมันก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราพอจะมีประสบการณ์มีผลงานให้ให้ได้ดูบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไปไม่ไม่ไม่มีโชคเข้าข้าง
ใช่
คือเวลาเราคิดแบบอย่างเงี้ยค่ะเราจะคิดจากภาพรวมบริบทว่าความต้องการกับไซส์มันเป็นยังไงแล้วก็ฟังก์ชันที่ต้องการใช้สอยไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเป็นยังไงเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำสถาปัตยกรรมออกมาให้มันรูปแบบสอดคล้องตรงกันกับที่เขาต้องการ คร่าวๆก็คือหลักๆคือเรากระบวนการทำงานเราคือจะทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะก่อนอื่นก็คือเราจะต้องไปดูไซต์คุยกับลูกค้าเพื่อรับ requirement อะไรต่างๆก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเป็นขั้น step การดีไซน์แล้วก็ออกแบบมีแบบร่างให้กี่ครั้งก็ว่าไปถัดจากนั้นก็คือเขียนแบบก่อสร้างแล้วก็ดูงานระหว่างก่อสร้างพร้อมประสานงานกับผู้รับเหมาจนจบเลย
TOUCH Architect ไม่มีสไตล์ครับคือไม่มีเลยไม่มีจริง
ใช่ไม่มีสไตล์คือเรา ถามว่าเราสไตล์ไหนจริงๆเราทำได้ทุกสไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบไหนก็ตามถ้าเห็นผลงานเนาะก็จะเห็นมีค่อนข้างหลากหลาย
ต่อให้เป็นบ้านก็จริง requirement เหมือนกันก็จริงลูกค้าสิบคนทำออกมาก็ไม่เหมือนกันสักหลังครับไม่มีทางไม่มีทางเลยเพราะว่า
ก็ไม่เหมือนกันเลยใช่ใช่
space ไม่มีวันเหมือนกันทั้งสิบหลังไม่มีทางถ้าสมมุติเราเราคิด space เราไม่ได้ปั้น mass เรา decorate หน้าตามันก็จะ ไม่ว่าฟังก์ชันจะเหมือนเดิมสองห้องนอนเหมือนกันก็สองห้องนอนเหมือนกันนี่แหละกับบ้านอีกหลังแต่ทำไมมันไม่เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามเป็นมาเสมอครับ
มัน เราคิดจาก bottom up เราไม่ได้คิด top down คือไม่ได้ตั้งธงตั้งแต่แรกว่าอาคารเราหน้าตาอย่างนี้แล้วก็อ่ะไปใส่ใส่ใส่ปั้นๆแล้วก็ยัดฟังก์ชันเราไม่ได้ทำอย่างนั้นประมาณนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ย้อนกลับลงมาคือเราเราไม่ใช่ อันนี้คือวิธีคิดของเรานะครับ
ใช่วิธี จริงๆ keyword ก็คือ touch เนอะเกิดจากความตั้งใจตอนแรกสุดเลยแล้วว่าพอทำมาเรื่อยๆมันก็คือตรงกับความตั้งใจของเราก็คือเราอยากให้สถาปัตยกรรมของเรามันสามารถเป็นอะไรที่ทุกคนรู้สึกว่ามันจับต้องได้ก็คือหนึ่งจับต้องได้ในแง่ในแง่ความสวยงามจับต้องได้ในแง่งบประมาณจับต้องได้ในแง่ฟังก์ชันก็คือทุกอย่างมันต้องดีทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกอยู่ไกลเกินเอื้อมหลักๆของเราคือจะเน้นแบบนั้นมากกว่ารู้สึกว่าจุดร่วมกันของของทุกงานมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม